อ่ะก็สวัสดีครับทุกคนนะฮะมาพบกับผมนะครับหลุยพุทธคุณนะครับในช่องหลุยพุทธคุณ ชาแนล นะครับนะวันนี้นะครับหลักสูตรเร่งรัดนะครับสำหรับ คนที่เดินสนามนะครับไม่รู้ว่าจะดูตรงไหนนะครับเข้าได้เลยคลิปหลุยพุทธคุณ ชาแนล นะครับบอกคุณเลยนะครับสามนาทีดูเป็นเลยซื้อได้เลยนะครับอ่ะนะครับที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะครับคือ เหรียญเสริมพัดยศนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับนะไม่เยอะนะครับ ห้าพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ วิธีการดูนะครับนะนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะส่องให้ดูเหรียญก่อนเลยนะครับนะหน้าหลังเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ดูความคมดูเสี้ยนนะครับหน้าหลังของเหรียญนะครับ รุ่นนี้จะมีโค้ดนะครับต่อโค้ดดาวนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ ความคมนะครับอันนี้ก็ ถือว่าคมสวยนั่นเองนะฮะ อ่ะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับผมแนะนำให้เล่นเป็นแบบนี้นะครับนะเล่นเป็นตัวหนังสือ นะครับใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้นะครับนะ นะถ้าตัวหนังสือไหลผมจะไม่ค่อยเล่นนะครับนี่นะฮะ อ่าเราดูเสร็จดูอะไรเสี้ยนเนี่ยมันจะกระจายทั่วองค์เลยนะครับเกิดจากการปั๊มนะครับนะ นะครับเทคนิคการดูนะครับนะจดจบจ่ายตังค์นะครับ ดูได้เลย ซื้อได้เลยนะครับถ้าคุณรีบนะฮะดูไม่เป็นคุณเปิดดูเลยหลุยพุทธคุณนะฮะ ปุ๊บมีตำหนิจุดจ่ายตังค์ให้คุณดูได้เลย นะครับจุดในการดูขอบเหรียญนะครับให้ทุกคนนะฮะ พลิกเหรียญด้านซ้ายมานะครับนี่นะฮะ นี่นะครับพลิกมาอย่างนี้นะฮะอ่าแล้วคุณดู เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย มันจะมีร่องลงไปเห็นไหม เห็นไหมครับมันจะเป็นร่องลึกลงไปนะครับ อย่างนี้แท้จ่ายเงินได้เลยครับ นี่ฮะเห็นไหมเราไม่ต้องลงกล้องเราก็เห็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมจะเป็นร่องลึกลงไปเลยนะครับนะแค่นี้ครับจ่ายเงินได้เลย นะครับแล้วก็ดูตามขอบนี้เพื่อความชัวร์นะครับนะ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับแต่จุดที่จะซื้อเนี่ย จุดที่พวกคุณจะซื้อกันนะครับให้ดูจุดนี้จ่ายเงินได้เลย นะครับนะตัวหนังสือต้องเป็นแบบนี้นะครับที่เราจะเล่นกันนะครับนะ อ่านี่ฮะ นี่ครับขอบตัดจะออกคมนะครับนะแต่จะมีร่องลึกนะครับอยู่ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ ดูอีกทีนะครับหน้าหลังเสี้ยนจำไว้นะฮะจำไว้เลยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยเราส่องเราก็จะเห็นละเห็นไหมนะครับ ตัวหนังสือนะครับใหญ่ๆแบบนี้เสี้ยนเยอะๆอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ครับนะสำหรับเหรียญ เสริมพัดยศปีสองหนึ่งนะครับนะก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมีสูตรเร่งรัดมาให้ทุกคนได้ดูนะครับนะเอาไว้ใช้เอาไว้ดูนะครับในสนามพระนะครับนะเวลาเร่งรัดเราสามารถซื้อได้เลยนะครับนะก็ วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมามีอะไรอีกเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ